ทำคลิปแรนดอมให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณนะคะ อาจารย์ไม่ตั้งหัวข้อค่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องคุณค่ะ อาจารย์จะไม่ตั้งหัวข้อจะอ่านจากไพ่ที่เปิดขึ้นมาเลยนะคะ มีเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง เป็นแรนดอมค่ะ เรื่องราวอาจจะคุมอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนหลังจากดูคลิปนี้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นภายใน หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนไม่เกินนะคะ ไพ่ Strength คุณเป็นผู้หญิงเก่งแกร่งมากๆ หรือคุณเป็นผู้ชายที่ให้เกียรติผู้หญิงมากๆนะคะไม่ว่าคุณเป็นเพศชายเพศหญิงหรือเพศที่สาม รู้แต่ว่าพลังงานไพ่ บอกว่าคุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถ ใช้ความอ่อนสยบความแข็งหมายถึงว่าการปรับตัวการ balance การเข้ากับคนอื่นในเรื่องหน้าที่การงาน คุณไม่ใช้อำนาจ นะคะแต่คุณใช้ทั้งพระเดชและพระคุณค่ะ Strength ราชาถ้วย คุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมากๆ ไปอยู่ที่ไหนใครเขาก็รัก ทำงานคุณก็เป็นระดับ แนวหน้าอยู่แล้วค่ะ คุณจะได้รับการยกย่องให้เกียรติจากทุกคนเลยค่ะ โอ้โห ทุกอย่างอยู่ในกำมือคุณจริงๆค่ะ โดยเด่นเด่นจริงๆ เด่นในเรื่องของงานมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือ อ่างานในองค์กร คุณจะถูกโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ส่วนความรักเนี่ย ที่คุยคุยกันอยู่จะเปิดใจแล้วนะคะ คุณจะได้ครอบครองได้หัวใจเขามาครองได้ตัวเขามาครองค่ะ ขอพลังงานเพิ่มค่ะไพ่อยากบอกอะไรอีก เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ใครก็ตามนะคะ ที่เดินจากคุณไปตอนนี้สำนึกผิดจะเดินทางกลับมาหาคุณค่ะ โอ้โห จริงด้วยเนี่ย พลังงานตรงกันเลยนะ ราชาถ้วยราชินีถ้วย นะ ใครที่ตัดสินใจผิด กำลังจะมาขอโทษขอปรับความเข้าใจขอโอกาสจากคุณ นะ บางท่านอยู่ในเหตุการณ์นี้อยู่ก็ได้นะคะ และยังไงอีกไพ่อยากบอกอะไร การเติมเต็มความสุข เงินไหลมาเทมาค่ะ การเงินดีมากค่ะ มีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อ ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆ และงาน อาจจะเหนื่อยความวุ่นวายในเรื่องงานบ้าง แต่คุณก็ control ได้หมด คุณจัดการได้ คุณ balance เก่งค่ะ ขอไพ่สรุปเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น จะได้ข้อความจากเขาจริงๆค่ะ เขาจะเดินทางมาหาคุณค่ะ คุณได้เป็น Empress แบบสมบูรณ์แบบเลยค่ะ เขาเลือกคุณค่ะ คนรักคนนี้ตัดสินใจแล้ว คุณคือคนที่เขาต้องการคนเดียวเท่านั้น ถ้าเป็นเรื่องงานคุณถูกโปรโมทแน่นอน ได้ตำแหน่งใหญ่เงินเดือนปรับ